ครับ ก็สำหรับพวกเราทั้งสองคน วันนี้ มาถือศีล นะครับ แล้วก็เพียรภาวนานะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งคือเรา
ปิดวาจา
ปิดวาจาครับ แล้วก็ขออนุญาตของพี่ๆสื่อทั้งหลายนะครับ ที่จะงดการให้สัมภาษณ์ใดๆในช่วงนี้ครับ
ก็วัตถุประสงค์นะครับของการที่พวกเรามาบวชครั้งนี้ครับ เราต้องการบำเพ็ญภาวนา เดินธุดงค์สร้างบุญนะครับบุญกุศลที่เราได้ทำเราขอให้บุญนี้ครับถึงกับเพื่อนเรา แตงโมภัทรธิดาหรือนิดาวัชระวีรพงศ์ครับ ก็ขอให้บุญกุศลที่ได้สร้างครั้งนี้ถึงกับเพื่อนของเราถึงแม้โมจะไม่ได้เป็นศาสนาพุทธแต่ผมเชื่อในบุญของความดีจะถึงกับเพื่อนเราเหมือนกันก็ขอให้ทุกคนร่วมอนุโมทนาบุญขอให้บุญนี้ถึงกับโมครับ